ไม่รู้อ่ะเขาบอกเที่ยง เที่ยงแดดแรง
เพราะเขาพูดเป็นงั้นแหละ สวัสดีทุกคนครับมาทานข้าวกันที่เพิ่งตื่นนะสิหนูก็รีบตะลีตะเหลือกมาทำงานเนี่ยเพราะว่ามีอัดรายการตอนเช้าก่อนไง ข้าวมันแห้งมาหน่อยนะ อยากฟังเสียงร้องลิเก ยังไม่มีแรงร้องครับ ขอกินข้าวก่อน น้องฮันน่ามาไหมคะ ใครอะน้องฮันน่า
น้องที่เราทำ เอ ไอ อ่ะ
อ๋อ เจ๊คนนั้นเขาตกเรือไปเมื่อคืน ตอนนี้ยังหาว่าไม่เจอเลยฮะ บอกแล้วทำอะไรบอกฉันด้วย
เราต้องจำชื่อด้วยนะเนี่ยสี่ประเทศ
นั่นแหละประเทศสุดท้ายดูสภาพดูไม่ได้เลยไม่ควรเป็นนักร้องอย่างยิ่ง
ไปเจออันนี้มาเว้ย ลองอ่านข้างบนดิ เห็นปะ ความในใจ
วันนี้ครับทุกคนถามว่าอร่อยไหมก็แห้งๆ ขาดได้ที่ไหนล่ะ คือต้องรีบกินนะรีบกินรีบจบ คุณโอพิมพ์อะไรมาวะ
แม่
สวัสดีสวดสวัสดี จ้า ไรอันกับบัณฑิต คือขี้เกียจพิมพ์ใช่ไหม ทุกคนจะมาทานข้าวด้วยกันเนอะ
อืม
เดี๋ยววันนี้ไปบางพลี เก่งว่ะต้องบอกว่าเก่งว่ะก็แน่นอน กับข้าวแห้งมากเลยอยากได้น้ำซุปหน่อย กินไก่มากมาปวดเข่านะครับ ไม่ทันแล้วแม่
แม่แม่ออกมา
เฮ้ยตอนนี้พี่น้ำมนต์ก็ออกกำลังกายนะ นี่ขอบคุณครับผมใจส้มนะครับผมดอกกุหลาบจากพี่ปังด้วยครับ
เออ ว้า
เออหนูจะอ่านคอมเมนต์นะไม่ได้ดูรางวงรางวัลเลย
โอเคค่ะ
กินอะไรคะ สันในไก่ ข้าวไรเบอรี่ไข่ต้มอภิกนรก เดี๋ยวไหนเรามาไลฟ์กินข้าวกันยาวๆเลยนะทุกคนนะ กินแต่ข้าวกินอย่างนั้นนะ กินให้ให้มันจุกไปข้าง ไม่มีไข่ต้มมีครับแม่แต่ว่ายังไม่ได้ปอกไข่ต้ม เสื้อฉลุสวยจัง อ๋อเงี้ยเขาเรียกว่าเสื้อเสื้อฉลุไงอาโบ
อืม
อย่างเงี้ย
ฉลุอืม
ฉลุอ่ะอืม อืมกลับมาครับ อะไรอ่ะน่ารักอ่ะ
เสื้อฉลุ
อืมชิ้นเมื่อกี้อร่อยชิ้นเมื่อกี้นุ่ม วายเสื้อขาด โบไม่กินเหรอลูกเขาบอก
กินแล้วจ้า
เป็น โบเป็นโรคไอ้นี่ครับ เครียดลงกระเพาะ
กินแล้วค่ะ
ช่วงนี้โบก็ลดน้ำหนักเหมือนกัน
อืม
กินข้าวนะจ๊ะ ไอ้หนูลูกพี่ปอพี่ปอมาป่ะวันนี้ ก็ต้องมาติดนะขาดกันไม่ได้หรอกเพราะว่าค่ายเรามีคนคับข้างมากขอบคุณครับขอบคุณหมวกนะฮะพี่วิ อืมหลุดน้ำหน่อยชื่นใจอืม อ๋อ ท่านถามว่าสันไก่ซื้อที่ไหน ร้านสะดวกซื้อเลยครับ เจ็ดลบสิบเอ็ด วันนี้เจอกันที่บางพลีเนาะบิ๊กซีบางพลีเป็นสินค้าแม่และเด็กเนาะ ดีงามเลยค่ะ ขำอะไรคะ ห้ามขำนะคะ
มีพี่เปาไปอีกคนพี่เปาอะเป็นแม่ได้
ต่อไปด้วยเหรอ
เปา
วันเดียวกันเหรอ
เอ๊ะ
คนละวันเหอะ
ถามงี้นะ
อย่ามั่วนะ
ไม่ถามงี้นะ เริ่มเอ๊ะ
บอกให้บัวปอกไข่ด้วย ให้มันทำงานของมันไปครับแม่ เหมาะสมกับเด็กสามขวบครับใช่
เปาไปยี่สิบแปด
สมองก็สามขวบ คนละวันไหม
เออพี่เปาไปยี่สิบแปด
ถ้าเป็นดูมิเตอร์แล้ว ก็รอไปเถอะเฮ้ยไม่ขึ้นทีวะ ผิดวัน ที่ไหนนะที่เราไปมาสิงห์บุรีป่ะ
อืม
ทุกคนงานสิงห์บุรีอ่ะ
เอสปา
เอสปาร์กอ่ะ ทีนี้โบบอกว่าวันนี้ทำเวลานะเพราะว่าเดี๋ยวมีพี่หนุ่มมิเตอร์ขึ้นต่อ หนูก็เลยโอเคลองลองลองเสร็จเสร็จหนูก็กลับแล้วก็ ลา เอฟ ซี ข้างรถกันเฮ้ยพี่หนูไม่ขึ้นทีวะ พี่หนูไปไหนหรือว่าเขา cancel เหรอ ผิดวัน นี่ตลอดเลย เป็นสีสันของโบ
ไม่อยู่ไปเอา แฟนเสื้อ
อืมเพื่อ เสื้อฉันใช่ไหม
ใช่ใช่
ดูสร้อยมาด้วยนะ อืมขอบคุณรถไฟครับแม่ ไม่ได้ โบราณบอกว่าห้ามร้องเพลงตอนกินข้าวจะได้เมียแก่อืมพูดนี้อืม แล้วบอกว่าห้ามกินข้าวจานซ้อนกันจะมีเมียหลายคน สังเกตป่าหนูเวลาไปกินชาบูนะซ้อนจังเลยซ้อนจานแล้วกิน สงสัยอยาก อืมอร่อยอ่ะขอบคุณครับน่ารักอ่ะ เนี่ยขนาดไหน อยากสิ อยากชี้โพง ขอบคุณครับ เจ็ดสิบ ไม่ไหวนะ กินช้อนเยอะเลยครับใช่แม่กินช้อนกันเยอะเลย เออดีงาม สีน่ารักดี
อันนี้ใส่กางเกง
ฮะ
สร้อยอันนี้สร้อยกางเกง
มีกางเกงด้วย
ใช่
เปลี่ยนกางเกงด้วยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่สร้อยกางเกง
อ๋อสร้อยกางเกง สีชมพูไหมไม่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  ไม่ต้องสีชมพู หน้าใสมากไปค่ะ ดีแล้ว อืมขอบคุณครับ
เออ
มีแผนมาเชียงใหม่ลำพูนโอ้โห ทำบุญชาตินี้สวยชาตินี้ปล่อยปลาได้บุญ ขอให้ฟังไปแต่ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิต หน้าใสมากเอ้ย เดินหน้างานยุทธยาบานเลยนั่นสิ ดี ไม่ไกลมาก หลอกหน้าจริงดูแล้วอย่าใส่ฟิลเตอร์ค่ะมันดูหลอกๆคนเขาก็ใช้ขนาดนั้นแหละจ้า เนาะ บางทีเรามาลองใช้บ้างเพราะว่าเอ้ยเราจะได้ดูดีขึ้นมานะเนาะ มันไม่มีอะไรจริงอยู่แล้ว <laughs> ทานข้าวกับอะไรสีดำๆเขาบอก หนูว่าเคยกินนี่ โจ๊ก ข้าวและเบอรี่
เอา
ทีเนี้ย หนูก็คนนะ หนูนึกว่าไอ้ข้าวและเบอรี่ที่มันเป็นโจ๊กอะ มันคือเครื่องเครื่องปรุง ก็คนคนโอ้โหร้านนี้เครื่องปรุงบานเลยเว้ยกินไม่ได้แน่เลยเครื่องปรุงอะไรเนี่ย อืมเป็นข้าวและเบอรี่ บอกเขาว่าแป๊บนึงจะหมดแล้ว เดี๋ยวติดคอตายแล้วเอ้ย เดี๋ยวก็ติดคอตุยหรอก
เดี๋ยวจะมาบีพร้อมกรรมการอยู่สตูแปด
แป๊บเดียว ของสุดท้ายแล้ว มันแห้งแข็งคอ
แขนคอ ช่วยๆหนูก็ไป
ร้องในห้างหรือว่าเป็น outdoor
ในห้าง
โซนแม่เด็กเหรอ
ใช่
เขาจะซื้ออะไรกลับบ้านได้บ้างเนี่ย
คอนเพิร์
ทำเพื่ออืมดีงามเลยเอามาคลุมหัว กลางสน
เนี่ยสปอนเซอร์วันนี้น่าเข้าคอนเสิร์ตเรามากเลย
จริงเหรอ
น่าเข้า
สินค้าแม่เด็กอะนะ
เออ
ทำไมอ่ะ
เหมาะกับ target นะ อืมสปอนเซอร์ยังเข้าได้นะคะ ช่วยๆหนู
ใครนั่งข้างลูก ไม่มีอ่ะ ไอ้โบนั่งข้างหน้า คอนเสิร์ตเดอะไลอัน ฝากไปด้วย ครั้งแรกและครั้งเดียว เพราะคอนเสิร์ตน่าจะเปลี่ยนชื่อ คือผักเนี่ยบางทีในถุงมันกรอบนะ
อืม
เปิดเท่านั้นแหละหืมเหี่ยว รัวดามาก
แสดงว่ามันเป็นพี ไปเรื่อย
เมื่อไหร่มันจะหมดนะ ใครทักไลน์ฉันมาวะ บอกว่าอยู่ไหนจ้า
รายการเปล่า
อ๋อ
ทักไลน์
ที่คนที่เคยออกไปแล้ววันนี้เข้ามาเวิร์คพอยท์ เขาตูม เป็นทำงานกับอาจารย์โอเล่
อืม
อืม
มีว่างไหม
ฮะ อะไรนะ
ว่างไหมว่างสักตำแหน่งไหม
มีแต่ว่างานอะ สวัสดีครับทุกคนค่อยๆเดี๋ยวจุกนะ
ไม่ค่อยไม่ได้แล้วจ้า
ค่อยไม่ได้นะแม่นะ เดี๋ยวโดนโดนเขาว่าเอา เวลาเขาว่าเราเนี่ยเราก็จะเอ้ยก้มหน้ารับแหละแต่พอสุดท้ายเราก็ และไม่หาที่เข้าใจ
เฮ้ยมาใหม่เหรอเนี่ย
อ้วนให้มา
อ๋อ
ของกัตนา
เป็นตำนาน
ของแท้ผีผีสิงด้วย
ก้านกล้วย แต่ละตัวเนี่ยมีประวัตินะ
อืม แบบไม่ดี อืม พี่ชามสวัสดีครับ นะฮะนักร้องสาวสุพรรณบุรี last
โอ้ย แตกกว่านิ้วนึง
กูตอบมาตั้งแต่เด็ก เฮ้ยง่ายแบบง่ายๆแต่ว่าปอกกระโตง่ายกว่า
เอ้ย มันแตกหมดเลยเหรอ
ใช่ดิ ก็แกะตามรอยร้าวไงโบ
ไม่ใช่แค่ตอกแค่นิ้วมันแตกหมดเลยเหรอ
ลูกสาวแม่ น้องอ่านเป็นพี่ชำด้วยจ้าพี่ชำคิดถึงนะเดี๋ยวว่างไปเข้าไปดูในไลฟ์สด อ้าวผิดซอสผิดถุง หมดแล้วหมดแล้วโบบอกเขาว่าหมดแล้ว
หมดแล้วจ้ากำลังเดินลงไปค่ะ
โอเคผักหมดแล้ว เออต้องบีบเพราะว่าไม่รู้กติกา พูดคุยถูก ทุกคนจ๋าฝากด้วย ใครที่จะโทรมาหาน้องโบโทรมาเรื่องติดต่องานหรือว่าอะไรอย่าไป เว่นเวอร์เว่นเวอร์กับมัน
จริง แต่ละเรื่อง ไม่ใช่ธรรมดานะว่าแต่งมาแล้ว
โทรมาบอกว่า ถ้าไม่บอกความจริงว่าร้านอยู่ไหน จะไป ยิงไอ้โบ รู้ของเรา บ้าบอ เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวบ้วนปากแล้วก็จบละ
ไปไปว่ามันข้างล่างนี่กับไปแปะ
เออได้ได้ได้ เกลี้ยงทุกสิ่ง ถังขยะอยู่ โอ้จ่าเดี๋ยวไปก่อนนะบ๊ายบายครับขอบคุณนะครับ นะครับ